สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็ได้มาไต่จิ้งหรีดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ครับ มาไต่จิ้งหรีด โอ้ เพิ่นมาไต่หลายแฮงพี่น้อง พุ้น พุ้นครับผม ไฟยิบยับยับอยู่พุ้น พุ้น นี่ก็แม่นครับ กำลังมานี่ แม่ย้อย แม่ย้อยบ่นั่น โอ้ มื้อนี้คนมาไต่หลายเนาะ หลายเลยมื้อนี้ <laughs> อากาศเอาเด้ เอา นี่ตัวหนึ่ง นี่พี่น้องนี่ ปั๊บ นี่ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อย่างนั้นเลยนะนี่ ฮะ เออ มันไข่เลยตัวใหญ่เนาะ โอ้ ท่าวะ นี่ครับ ตัวใหญ่เลย ปั๊บ นี่ <laughs> จิ้งหรีด จิ้งหรีด หาแมงครับ หาแมง ปั๊บ นี่ <laughs> บ้านเจ้าคือเกิด เจ้าได้บ่บ้านนี่ โอ้ย ผมกลับ ผมไปไต่อยู่พุ้น พอได้อยู่ มันก็พอๆ กันนั่นแหละ กวาดก่อนพี่น้อง กวาดก่อน นี่ กวาดแล้วสิครับผมนี่ เดี๋ยวมันก็เต้นออกมา <laughs> ตัวหนึ่ง อ๊บ โอ้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ มันกำลังไข่นะ จิ้งหรีดครับนี่ ตัวแม่ได้ตัวนี้ที่นี่ ปีกบ่มีลายตัวแม่ <laughs> วิถีชีวิตคนบ้านนอกคอกนา หากินไปเรื่อยๆ เนาะ เขาเรียกหากินตามฤดูกาล เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกมานี่ก็ไปหาเห็ดได้พี่น้องมานี่ หาเห็ดได้มานี่ อยู่บ้านนอกเฮานี่ ปืนของกินนะครับ ของป่าเนาะ <laughs> ฝนตกมาก็ไปหาเห็ด คันฮ้อนก็ลงน้ำซะแล้ว <laughs> แล้วเมื่อคืนก็มาไต่แมง นั่น ออกแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไปแล้ว โอ้ นี่ครับ จึ๊บ นี่ นี่ครับผม นี่แมง โอ้ ตัวนี้ไข่เลยพี่น้องนี่ ไข่ครับผมนี่ ไข่เป้งๆ เลยละ นี่ <laughs> ไข่ ไข่ คันยามเว็นกะไปหาแหย่ไข่มดแดงมานี่ เออ <laughs> คันบ่ขี้คร้านนะ แหย่ไข่มดแดง โอ้ พี่น้อง ไข่มดแดงนี่แพงเด้อครับนะ โลหนึ่ง โลหนึ่งนี่หลายร้อยเด้อ อยู่บ้านนี่ จนมาหาซื้อกินแล้ว แพงแฮง กวดไปเรื่อยๆ อย่างนี้นี่ มันได้กินนะ ออกมาแล้วครับพี่น้อง ออกมาแล้ว สองตัวเลย สองตัวเลย นี่ ปั๊บ นี่ เจอแล้วครับ <laughs> ไอ้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวหนึ่งแค่นี้เอง นี่ครับ โอ้ พี่น้องว่า โอ้ย นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้มันเดี๋ยวล่ะ โอ้ นี่ ปั๊บ นี่ เจอแล้วครับผม นี่ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย นี่มีตัวดำๆ นะ นี่ตัวไข่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้เพิ่นก็บ่ได้จุดเฟียงครับผม เพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลเพิ่นบ่ให้จุดเฟียงเนาะ ห้ามเผา ว่าซั่น <laughs> ห้ามเผา แต่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมนั่นคนกุ้มอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าชาวนาห้ามเผาว่าซั่นว่า โอ้ย อ๊บ โอ้ย ลุด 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 เฮ้ยล่ะ โอ้ย จับยาก <laughs> ตัวเดียวนึงจับยากแท้วะ อ่ะ โอ้ เพียบเลยพี่น้อง เพียบเลย มับ มับ นี่ครับผม สามตัวเลย โอ้ย สามตัวเลยบาดนี่ เพียบเลย โอ้ แถวนี้หลายวะ นี่ตัวนึง โอ้ พี่น้องหลายเลย นี่ กำมือเลยครับผม <laughs> เต็มกำมือเลย หลายเลยครับพี่น้อง หาต้นไม้ใส่ก่อน งาใส่น้ำ ตัวนี้เป็นสระครับผมนี่ หนองสระนะ คุณมึงด้วย ปลาหลายเลยพี่น้องนี่ เพิ่นสระไปเลยละทีหนึ่งนี่ แต่ว่าก็ยังมีปลาอยู่ครับผม พี่น้องมา ใส่ละ นี่ครับผม ปั๊บ ปั๊บ เยอะเลยละ โอ้ย วางมาก่อน คุบยาก ใส่ละ โอ้ คุบก็ต้องระวังเลยพี่น้องเอ้ย คุบจิ้งหรีดเนี่ย คันเฮาคุบมือแบนๆ ทีนะ มันสิทับจิ้งหรีดตายเลย เฮาต้องเฮ็ดมืองุ่มพี่น้อง งุ่มใช่ไหม คุบต้องระวังครับผม คันคุบ คุบแฮงก็ตายเลยเด้จิ้งหรีด คุบแฮงบ่ได้ โอ้ย ไปแล้ว เต็มกำมือเลยครับผม เต็มกำมือเลย โอ้ เดี๋ยวงานนี่หลายครับ งานนี่หลายคักวะ ไปไว ไวแท้วะ ไวจริงๆ เลย นี่ เอา <laughs> งมเดียว พี่น้อง จับแป๊บเดียวแล้วครับนี่ คุณ ได้หลายเติบแล้ว <laughs> หลายคักวะ ใส่
ใส่แต่ตัวดำๆ มาเลย ตัวแดงบ่ค่อยพอ
ใส่ดูสิ โอ้ หลายเติบพี่น้อง เพื่อนพ่อกันนะ โอ้ เฟี้ยงใส่ไว้
ใส่เฟืองไว้
เออ
แค่มันโดด
มื้อนี้ก็ได้นี่นะครับนี่ พอได้กินอยู่ เอ้ย นี่ครับผมวันนี้ ได้ส่ำนี้พี่น้องนี่ หลายเติบครับผม ประมาณถ้วยหนึ่ง <laughs> เอาเฟียงใส่ไว้ครับ มันคงบ่ตาย มื้อละถ้วย มื้อละถ้วย พอครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบพระคุณเอฟซีที่เข้ามากดไลค์ เข้ามารับชมครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ